ไอ้นะอย่านะยิงนะ เออ เออ ฉันข้ามทิ้งไปแล้ว ขอให้ขอให้น้องมีความสุขกันแล้วกันนะ บาย พี่หายไปแล้วรีบเข้าบ้านดีกว่า รีบเข้าบ้าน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 รีบบ้าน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 ไว้พอแล้วคลิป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 สิ ก็มันไม่ได้กดล่ะ ลองกดได้ ไปกดขึ้นแล้วไปนอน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 อ้าวเฮ้ย มันมีอะไรกับโซฟาแน่ๆเลย เนี่ย อ่ะกด ฟรี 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 เฮ้ยรู้สึกแบบโอ้ไม่นะ ไม่อยากอย่านะอย่า อย่า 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 เฮ้ย ฝันไปเหรอเนี่ย ฝันตั้งแต่ดึกดื่น แล้วพี่เราไม่ไม่ไหนจะกลับมานอนกับเราสักทีนะเนี่ยแต่พี่เราเป็นผีนี่หว่า ไม่น่าจะนอนได้เพราะว่าผีมันทะลุเตียง นอนต่อดีกว่า ไม่ต้องคิดเรื่องมากหรอก ฟรี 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 ฮะ ฮะ อ้ายไม่ ฮะ ตกใจหมดเลย ทำไมพี่แกล้งแบบนี้ฮะ โอ้จะพาจะอุตส่าห์จะไปฉี่สักหน่อยฉี่ได้แล้วเนี่ย โอ้ ฉี่ได้จากที่นอนพี่จะเห็นไหมเนี่ย โอ้ พี่หยอกเล่นก็ไม่ได้นะน้อง พี่คิดว่าจะไปแล้วสิอีกไปดีกว่า ไปดีกว่าดีกว่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว หายไปแล้ว ทำไม ทำไมพี่เราเป็นอย่างนี้นะ